ไปสุดมากๆ โคตร masterful มันโคตร perfect เลยอะผลงานที่ยิ่งใหญ่และโอหังที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เราจะได้ดูเลย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน Welcome back to BearWithMe React Channel หรือว่าช่องพี่หมี React เย้ โอเค อ่ะ คือบอกเลยว่าไม่ได้ทำ reaction หรือว่ารีวิวอะไรอย่างเงี้ยมานานมาก แล้วรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ทำ รีวิวภาพยนตร์เนาะหลังจากที่ได้ไปดูรอบ เปิดตัววันแรกมาตั้งแต่หนังเข้าโรงภาพยนตร์เลยสำหรับวันนี้คนที่กดเข้ามาเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ภาพยนตร์ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie à Deux พูดถึง Joker Folie à Deux นี่เลยเราก็มีโปสเตอร์สำหรับโรง IMAX ถ้าใครไปดูภาพยนตร์ IMAX อย่าลืมไปรับโปสเตอร์นี้นะครับสำหรับเครือ Major Cineplex หลังจากที่ดูเสร็จปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องมาบอกทุกคนเลยโดยขออนุญาตไม่สปอยแล้วกันเนาะเพื่ออรรถรสของทุกคนให้ไปสัมผัสกันเอาเองในโรงภาพยนตร์ แต่สิ่งแรกที่ต้องพูดเลยจริง ๆ เลยเนี่ยจากใจ เรื่องเนี้ยเป็นหนังที่ ดูยากประมาณหนึ่ง อันนี้พูดตรงๆ และนี่คือแฟนของ Lady Gaga ที่แบบ ติดตามมาตั้งแต่ในอดีตอะนึกออกปะคือดู Lady Gaga มาตั้งแต่อดีตกาลแล้วนี่คือ Lady Gaga ที่เรารักเราชอบแล้วเราอยากไปรู้ว่าพอเขารับบทลี หรือว่า Harley Quinn ในภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์เนี้ยเราต้องมาเล่นคู่กับคนที่ได้รับรางวัลออสการ์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วอย่าง Joaquin Phoenix ในบทโจ๊กเกอร์ มันจะเป็นยังไงวะ นึกออกไหมแล้วพอเราได้มาดูเนี่ย สิ่งแรกที่มันนั่งอยู่ตรงนี้หลังจากดูเสร็จสดๆร้อนๆมาเลยอะ เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย อย่างแรกเลยคือ Lady Gaga แบบ ไปสุดมากๆ นี่คือบทบาทการแสดงของเธอที่เรารู้สึกว่า มันดีที่สุดเท่าที่เคยได้สัมผัสมาเลย จากหลายๆ เรื่องที่กาก้าได้เคยรับเล่นมาเนาะในวงการฮอลลีวูดหรือว่าเป็นซีรีส์อย่าง American Horror Story ก็ดีเนี่ย เรารู้สึกว่าครั้งนี้ตั้งแต่ American Horror Story ในซีรีส์มาจนถึงA Star is Born ถูกไหม ในปีก่อนๆนู้นน่ะเรารู้สึกว่า Joker Folie à Deux เนี่ย Lady Gaga ในบท Harley Quinn หรือว่าลีอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เราเห็น Lady Gaga fade ตัวเองหายไปเลยจากหน้าจอ แล้วแปลงร่างเป็นลี หรือว่าเป็น Harley Quinn ในภาพยนตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล อะไรบ้าง หรือประเภทไหนบ้าง แต่แน่ๆเนี่ยสำหรับตัวเองตัวเราคนดูอย่างเราเนี่ย ซื้อใจคนดูได้แล้วหนึ่ง เรารู้สึกว่านี่คือผลงานการแสดงที่โคตร masterful มันโคตร perfect เลยอะ กาก้าสามารถปะทะคารมปะทะ emotion ของโจอาควินได้อะคิดดูแล้วกัน แล้วในเรื่องนี้นะ ต้องบอกเลยว่าคนที่เล่นแข็งมากๆ แข็งในที่นี้ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะ แข็งในที่นี้คือคำชมจริงๆ คนที่เล่นได้ strong มากๆ คนที่เล่นได้ powerful มากๆ คือ Joaquin Phoenix เหมือนเขาอะเวลาไม่ได้ผ่านไปเลยจากภาคแรก เหมือนพอจบภาคแรกปุ๊บวินาทีสุดท้ายแล้วเขากดอัดต่อเลย มันอย่างนั้นเลยอะเรารู้สึกว่าโจ๊กเกอร์ในภาคที่2เนี่ย Joker Folie à Deux เป็นโจ๊กเกอร์ที่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วมีความลึกซึ้งในหัวตัวเองมากขึ้น แล้ว story มัน tragic มากๆ story มันเป็นภาพยนตร์ที่ dark มาก แล้วรู้สึกว่าจากสิ่งที่ได้ยินมามัน dark กว่าภาคแรกอีกอะแล้วเรารู้สึกว่า Joaquin Phoenix อะเขาถ่ายทอดอารมณ์ ความสับสน ความโกลาหลในหัวดีกว่า ไม่ใช่ความสับสน ความโกลาหลในหัว ความแบบจิตใต้สำนึกว่าคนนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์ หรือคนนี้จะเป็นอาร์เธอร์เฟล็กมันมีความแบบแบ่งแยกกันชัดเจนมาก และสองขั้วสองอารมณ์สองตัวละครเนี้ย มันอีลุงตุงนางสลับซับซ้อนในหัวของเขาอะตลอดเวลา เราไม่สามารถละสายตาจากโจควินได้เลย ตั้งแต่ฉากแรกที่เปิดเรื่องมาจนถึงฉากสุดท้ายซีนสุดท้ายเลย ถ้าใครได้ดูแล้วจะพูดเราจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไรเว้ย เรารู้สึกว่าไม่สามารถละสายตาจาก Joaquin Phoenix ในบทโจ๊กเกอร์ได้จริงๆ คนเดียวที่ทำให้เราอะต้องหันสายตาและเบี่ยงเบนสายตามามองอีกตัวละครหนึ่งได้อะคือ Lady Gaga กาก้าพอโผล่มาในซีนนี่คือ scene stealer ของจริง สามารถทำให้เราเบนเข็มความสนใจจากโจควินมามองตัวละครของกาก้าในบทลีได้อะมันโคตร strong ที่สุด นี่คือแบบไม่รู้จะชมยังไงจริง ๆ อ่ะ มันคือ perfect match จริง ๆ นี่คือการเชื่อมจิตกันจริง ๆ เรื่องนี้ต้องใช้คำว่าเชื่อมจิตเลยนะ มันคือ share psychosis อะ get ปะคำว่า folie à deux มันแปลว่า share delusional หรือว่า share delusions หรือว่าเป็นการ share psychosis สองคนมันเชื่อมจิต มันเชื่อมจิตหากัน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ตรงธีมมากๆ เขาขยี้จุดนี้ได้แตกฉานมาก แล้วเรารู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นภาพยนตร์ที่สเกลโคตรยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้เลย หรือในรอบหลาย ๆ ปีด้วยซ้ำส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นภาพยนตร์ในสเกลนี้ลักษณะนี้มาก่อน มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ และมันไม่ใช่musical ปกตินะ เรารู้สึกว่าเราอะชอบภาพยนตร์musical เราไม่ได้มีอะไรด้านลบเกี่ยวกับ musical นึกออกปะเพราะนี่ก็เป็น theater kid คนหนึ่งเหมือนกันชอบอะไรเกี่ยวกับการแสดง ชอบอะไรเกี่ยวกับเพลงมาก ๆ แต่เรารู้สึกว่าคนที่บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็น musical อ่ะไม่ใช่ อย่างตัว Lady Gaga เองเขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่musical per se มันไม่ได้ถือว่าเป็น musical ขนาดนั้น เพียงแต่มันมี บทเพลงเนาะแล้วมันมีการเล่าเรื่องผ่านเพลงอะ ในรูปแบบใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันครีเอทีฟมาก แล้วมันแตกต่างไปจาก musical ทั่ว ๆ ไปที่เราเคยเห็นในผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เราเคยดูมาเลย มันแตกต่างไปจริง ๆ แล้วมันมีงาน art มันมีความ avant-garde art ขั้นสูงในการใน way ที่เขาจะเล่าเรื่องออกมาเนี่ยทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่ strong มากอะแล้วเราไม่เคยเห็นแบบนี้เรารู้สึกว้าวมากอะมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ต้องจ่ายเข้าไปแล้วไปดูในโรงภาพยนตร์ที่ดีที่สุดจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากทุกคนที่ดูมาถึงจุดเนี้ย ไปดูได้เลย ไม่ต้องฟังเสียงใครทั้งนั้น หรือไม่ต้องฟังเสียงนี้ก็ได้ แต่ขอให้ไปดูเถอะ มันคุ้มค่ากับประสบการณ์ชีวิตจริง ๆอะ เกิดมาครั้งหนึ่งอะต้องดูอย่างเงี้ยจริง ๆ ดูภาพยนตร์แนวเนี้ยจริง ๆ มันสมแล้วที่เขาสร้างมาให้เราดูเนี่ย คนดูโคตรคุ้มตั๋วเลย แล้วมันแบบ ข้อหนึ่งที่อยากจะชี้เลยนะว่า ให้สังเกตว่าตลอดเวลาที่ในหนังอะมันมีเพลงขึ้นมา มันเดินเรื่องมันเป็นการเดินเรื่องด้วยเพลงตลอดเวลามากๆ ฉะนั้นน่ะ จุดหนึ่งอะที่ต้องจับให้ได้คือการอ่านตัวคำแปลของเพลงเนาะเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยส่วนตัวชอบดูหนังหรือซีรีส์ภาพยนตร์น่ะ เวลาเราดูในทีวีที่บ้านหรือดูใน iPad ที่บ้านมันก็จะเปิดซับภาษาอังกฤษได้ถูกปะเราก็จะดูแบบนั้น หรือบางคนชอบดูซับไทยว่าไปหรือพากย์ไทย แต่อันเนี้ยความหินคือในโรงภาพยนตร์น่ะมันไม่มีซับภาษาอังกฤษให้ ฉะนั้นเวลามันเป็นเพลงอ่ะ มันสำคัญที่เนื้อเพลงนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียที่อยู่ต่างประเทศ นิดนึง คือเราอ่ะเป็นแฟนคลับต่างประเทศของภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะ อยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นน่ะต้องโฟกัสที่เนื้อร้องหรือต้องตั้งใจฟังเวลาเพลงมันเล่นดีๆ แล้วมันจะยิ่งดูสนุกขึ้น เพราะเพลงเนี่ย มันเดินเรื่องได้จริงๆว่ะ เนี่ยคือ first time ที่รู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่musical ธรรมดาละ มันมีมนต์สะกดมนต์ขลังบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ ไม่ปกติ แล้วนี่แหละ คือผลงานที่ ยิ่งใหญ่ และโอหังที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เราจะได้ดูเลย ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันฝากกันไว้เนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie à Deux นำแสดงโดย Joaquin Phoenix ในบท Joker และ Lady Gaga เป็นครั้งแรกในบทลีหรือว่าฮาร์ลีควินนั่นเอง ฝากกันไว้เนาะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วเรียบร้อย อย่าลืมไปดูกันนะทุกคน แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็แนะนำเลยไปดูโรงภาพยนตร์ IMAX เราจะได้โปสเตอร์แบบนี้ด้วย อย่าลืมไปเก็บกันโปสเตอร์สวยมากๆ คุ้มค่า ดูโรงที่ใหญ่ๆอ่ะ มันมากเนาะฝากกันไว้ อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ นี่คือรีวิวแบบไม่สปอยนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปสัมผัสกันเองเนาะ เออ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าทุกคนดูแล้วก็มาบอกกันได้ด้านล่างในคอมเมนต์เนาะว่าคิดเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นยังไงถูกใจไหมเป็นยังไงสะใจหรือเปล่า และอยากเห็นการแสดงภาพยนตร์อะไรต่อๆไปของทั้งโจควินและเลดี้กาก้าอีก หรืออยากให้เนื้อเรื่องของโจ๊กเกอร์มันไปต่อไหม หรือ อยากให้ Lady Gaga กลับมารับบทฮาร์ลีย์ควินและมีหนังเป็นของตัวเองหรือเปล่า มาบอกกันด้านล่างได้เลย เออ นี่อยากดูนะ เออ +1ไปเลย ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Joker Folie à Deux แต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์เนาะวันนี้เป็นต้นไป แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันจ้ะบ๊ายบาย